คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติสาโลหิต ถ้ารู้ว่าจะให้พระขออะไรในเรื่องข้าวของเครื่องใช้จำเป็น เช่นยารักษาโรค เช่น อ่า อะไรอะ หมอนมุ้งผ้าห่มผ้านุ่ง จีวรผ้าบาตรไตรจีวร อะไรต่างๆนานาที่เป็นเครื่องใช้ของใช้ พระเอ่ยปากขอเองไม่ได้ ปรับอาบัติ หน้าที่เราในฐานะฆราวาสเตรียมตัวเองให้ดี ปวารณาหลังจากท่านบวชจบ บอกกับท่านเลยเอ่ยปากกับท่านเลยว่าอะไร พระคุณเจ้า หลวงพี่ หรืออะไรก็ได้ หรือท่าน หรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่เราจะเรียกกัน ถ้าท่านขาดเหลือสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้สอยในฐานะภิกษุสงฆ์ ขอให้ท่านจงเอ่ยปากต่อโยมนะ เดี๋ยวโยมจะเป็นผู้จัดแจงซื้อสรรหามาให้ ปวารณาตัวไว้กับท่าน เวลานั้นท่านจะได้เรียกบอกกับเราได้ แต่ถ้าเราไม่ปวารณากับท่าน ท่านจะเอ่ยปากขอเอง ท่านจะต้องต้องปต้องอาบัติ ดังนั้นเราอยากให้ท่านมีมลทิน แล้วตัวเราเองปวารณาไว้ก่อนเลยเนี่ยวันนี้ใครรู้ว่าจะเอาอะไรแบบถ้าพระอยากได้อะไรบอกเลย แต่พระไปขอเงินฆราวาสไม่ได้นะ โยมขอสักพันหนึ่งสิ อันนี้ไม่ได้นะ ปรับอาบัติเหมือนกัน เงินขอไม่ได้ แต่เข้าใจแหละบางทีในยุคในสมัยที่ มันไม่ใช่ยุคสมัยหรอกวัดบางทีก็ไม่ได้อาจจะรักษาพระวินัยในเรื่องของข้อนี้ก็จะยากหน่อย แต่ถ้าเราทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ สามารถรักษาพระธรรมพระวินัยได้อย่างเต็มที่ แนะนำให้ทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างถูกต้องไปเลย